แม้ว่าโกคูจะเก่งกาจกว่ามาก แต่นัปป้าก็ดื้อรั้นไม่ยอมแพ้ และยังคงโจมตีโกคูต่อไป โกคูหลบการโจมตีของนัปป้าด้วยความพยายามน้อยที่สุด ระเบิดขี้ออกไปด้วยขี้ไอ และจัดการโจมตีคู่ต่อสู้ของเขาหลายครั้งหนึ่งครั้งต่อเพื่อนที่ตายไปแต่ละคน นัปป้าเกือบจะสูญเสียการควบคุมความโกรธ แต่ก็ได้เบจิต้าทำให้เขาสงบสติอารมณ์ มิฉะนั้นเขาจะไม่มีโอกาสชนะหากความโกรธบังตา นัปป้าเพิ่มพลังจนถึงขีดสุด และยิงระเบิดใส่โกคูที่หลบอยู่กลางอากาศ นัปป้าไล่ล่าและต่อสู้กับโกคูในช่วงสั้นๆ สร้างความประทับใจให้กับชาวไซย่าหนุ่ม แต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะเขาได้ ทางเลือกสุดท้ายนัปป้ายิงปืนใหญ่เบรกแคนนอน แต่โกคูโต้กลับได้อย่างง่ายดายด้วยพลังคลื่นเต่าทำให้มันหายไป นัปป้าตกตะลึงขณะที่โกคูเตรียมใช้หมัดเจ้าพิภพจัดการนัปป้าให้เสร็จสิ้นเบจิต้าก็สั่งเสียนัปป้าว่าพอแล้วเขาจะลงมือเอง นัปป้าถูกครอบงำด้วยความเดือดดาลพุ่งไปหาคุริลินและโกฮังเพื่อเป็นการตบท้ายหวังจะฆ่าให้ตาย โกคูออกไล่ล่าแต่ก็ตระหนักว่าไปไม่ทันแน่เป็นทางเลือกสุดท้ายโกคูใช้หมัดเจ้าพิภพเพื่อเผด็จศึกนัปป้านัปป้าพ่ายแพ้อย่างหมดรูป โกคูเหวี่ยงร่างที่อ่อนปวกเปียกไปที่ส้นตีนของเบจิต้าแม้ว่าคุริลินจะแสดงความยินดีกับโกคูที่เอาชนะนัปป้าได้แต่โกคูก็บอกเขาว่าความเครียดที่รุนแรงจากการโจมตีด้วยหมัดเจ้าพิภพอาจทำลายร่างกายของตัวเองได้ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาจึงใช้เวลานานมากในการกำจัดนัปป้า โกคูต้องการให้เบจิต้าออกจากโลกเพื่อรักษานัปป้าแต่เบจิต้าปฏิเสธฟางเส้นสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อนัปป้าร้องขอความช่วยเหลืออย่างน่าสมเพชด้วยความโกรธเบจิต้าจับมือของนัปป้าได้โยนเขาขึ้นไปบนท้องฟ้าและยิงระเบิดที่ทรงพลังกระทบกับนัปป้ากำจัดเขาจนสิ้นซากชาวไซย่าที่ต่อสู้ไม่ได้ก็ไร้ประโยชน์ที่จะมีชีวิตอยู่ เมื่อนัปป้าพ่ายแพ้ในที่สุดเบจิต้าก็มุ่งเป้าไปที่โกคูโกคูสั่งให้โกฮังและคุริลินกลับไปที่บ้านเตาก่อนที่พวกเขาจะจากไปคุริลินแนะนำโกคูว่าควรต่อสู้กับเบจิต้าอย่างที่อื่นเนื่องจากการต่อสู้อาจทำให้ศพของเพื่อนๆเสียหายได้หากพวกเขากลับมามีชีวิตอีกครั้งโกคูตั้งคำถามว่าพวกเขาจะฟื้นคืนชีพได้อย่างไรในเมื่อพระเจ้าตายไปแล้วและดราก้อนบอลก็หายไปตลอดกาลถ้าโกคูสามารถเอาชนะเบจิต้าได้คุริลินจะบอกรายละเอียดในภายหลังโกคูบินลงมาเพื่อบอกเบจิต้าว่าเราจะเปลี่ยนสถานที่ต่อสู้กันแล้วตอนนี้ก็จบลง นี่เป็นครั้งแรกที่โกคูใช้หมัดเจ้าพิภพ การโจมตี4ครั้งของโกคูกับนัปป้าที่ล้างแค้นให้กับเพื่อนๆที่ตายไปนั้นคล้ายกับการโจมตีของเคนชิโร่ที่ต่อสู้กับจาคิพี่ชายบุญธรรมในหมัดเทพเจ้าดาวเหนือ